นะครับเหตุการณ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา นะครับกับรัสเซีย มาเข้มข้นแล้วหนักขึ้นในช่วงระหว่างนี้ถึงขั้นมีการขับไล่ทูตออกไปแปลกไหมไม่แปลกใจช้าไปด้วยซ้ำไป นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ฮะตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาว่า มีผู้แทรกแซงกิจการภายในนะครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมาและคนที่แทรกแซงกิจการภายในคือรัสเซียซึ่งก็มีการสอบสวนเรื่องนี้แต่ก็ไม่มีการเอาผิดแต่อย่างไร นะครับแต่คนบางส่วนอย่างคนใกล้ชิดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็โดนเอาผิด นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด -19 ที่ยังคงมีการแพร่ระบาดไปทั่วโลก เรื่องแปลกๆฮะทำไปได้ผู้สมัครรับเลือกตั้งอินเดียนะครับใช้หมาจรจัดเป็นเครื่อง นะครับ เรียกว่าเป็นรถหาเสียงเคลื่อนที่นะครับช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะฮะปรากฏว่ามีเรื่องแปลกๆมีการงัดกลยุทธ์ นะครับมาเรียกคะแนนนิยมประจำพันธ์ตัวเองด้วยทางอินเดียนะครับมีผู้สมัครบางรายใช้ไอเดียบรรเจิดนะครับนำเอาป้ายหาเสียงไปติดบนตัวสุนัขจรจัดเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะส่งสารไปถึงชาวบ้านได้อย่างทั่วถึง นะครับสื่อท้องถิ่นรายงานนะผู้สมัครอย่างน้อย2คนนะฮะในรัฐอุตตรประเทศใช้วิธีเอาโปสเตอร์หาเสียงไปผูกติดตัวสุนัขจรจัดแล้วปล่อยให้มันวิ่งเพ่นพ่านไปเรื่อยๆ ระอุขึ้นมาอีกครั้งนะครับสหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรอย่างหนักตะเพิดทูตรัสเซีย10คนกล่าวหาแทรกแซงการเลือกตั้งมอสโกกล้าวจะทำการตอบโต้ สหรัฐอเมริกาประกาศคว่ำบาตรและขับไล่ผู้แทนทูต10คน ของรัสเซียนะครับแก้แค้นในสิ่งที่วอชิงตันได้มีการระบุว่าเคมบรินแทรกแซงศึกเลือกตั้งของอเมริกันโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ และความเคลื่อนไหวอื่นๆที่เป็นปฏิปักษ์แต่ประธานาธิบดีโจไบเดนแถลงตบหัวแล้วก็ทำการลูบหลังบอกถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองประเทศต้องหา ทางออกด้วยการลดความตึงเครียดขณะที่มอสโกกล้าวจะทำการตอบโต้กลับนะครับเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะทำการหลีกเลี่ยงได้ องค์การอนามัยโลกนะครับแนะเดนมาร์กมอบวัคซีนนะครับของเอสตราเซเนกาให้กับชาติที่ยากจนนอร์เวย์ลังเล จะใช้ฉีดต่อหรือไม่นะครับแคนาดาระบุว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรกับวัคซีนโควิด -19 ของเอสตราเซเนกาที่เหลืออยู่หลังจากที่มีการระงับการฉีดนะครับก็จะยกเลิกการใช้หลังบุคคลระดับสูงขององค์การอนามัยโลก และธนาคารโลกแนะนำให้แบ่งปันให้แก่ประเทศยากจน ส่วนนอร์เวย์นะครับชาติเพื่อนบ้านยังคงลังเลเลื่อนการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าใช้วัคซีนของบริษัทนี้ฉีดให้กับประชาชนหรือไม่ หลังจากที่ปัญหาเกิดขึ้นเกิดลิ่มเลือดอุดตันเกิดขึ้นในชาติฝั่งยุโรป ไฟเซอร์นะครับเผยคนที่รับวัคซีนครบแล้วอาจต้องฉีดเข็มที่ 3 ภายในเดือน 6 ถึง 12 เดือน นะครับผู้บริหารของไฟเซอร์นะครับเผย ผู้ที่เคยรับวัคซีนโควิด -19 ครบทั้ง 2 โดสแล้วอาจมีความจำเป็นต้องฉีดเข็มที่ 3นะครับเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันภายในระยะเวลา 6 ถึง 12 เดือน เว็บไซต์ CNBC ได้เผยแพร่การสัมภาษณ์ประธาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารนะครับของไฟเซอร์ซึ่งระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่ผู้คนอาจจะต้องฉีดวัคซีน ไวรัสโควิด -19 เป็นประจำทุกๆปี เหตุการณ์กระแสตีกลับนะฮะยูทูบเบอร์โปรยเงินบริจาคกลางถนนนะครับโดนด่านะพ่อแม่ไม่สั่งสอน นะครับวิดีโอคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเผยแพร่บน YouTube นะฮะกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แล้วก็รุนแรงในสื่อออนไลน์ของมาเลเซียนะครับหลังจากมีการบริจาคผิดวิธีโปรยเงินบนท้องถนนผู้คนพลุกพล่านท่ามกลางวิถีการดำรงชีวิตในปัจจุบันเรื่องของเงินกลายเป็นปัจจัยใหญ่หลวงที่สุดจนต้องมีการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดคนรวยนะฮะก็เอามาแจกนะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ระหว่างการแจกภาพวิดีโอก็มีเสียงทีมงานตะโกนบอกคนรอบๆว่าลุยเลยหยิบขึ้นมาเอาเงินไปสุดท้ายโดนด่าเละ ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นอีกต่อไปเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะปรากฏว่าที่ญี่ปุ่นมีการแต่งตั้งน้องแมวฮีโร่เป็นผู้บัญชาการตำรวจ แมวตัวหนึ่งในเมืองโตโยมะของญี่ปุ่นได้ตำแหน่งนะครับผู้บัญชาการตำรวจตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาแต่มีวาระการดำรงตำแหน่งเพียงแค่วันเดียวหลังจากน้องแมวเหมียวนะฮะเพศเมียตัวนี้เป็นฮีโร่ช่วยเหลือชายชราตกคูเมื่อปีที่แล้ว รายงานของ Japan Times นะครับรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะฮะเป็นผู้แจ้งให้ผู้สัญจรผ่านมารายหนึ่งทราบหลังจากที่พบเห็นชายชราคนหนึ่งพลัดหลงไปในคู 60 เซนติเมตรลึก 40 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ระดับน้ำขณะนั้นลึกราวประมาณ 15 เซนติเมตร คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือควงภรรยาไปเยี่ยมสุสานคิมอิลลุงฉลองวันเกิดผู้ก่อตั้งประเทศ คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเดินทางไปคารวะและร่วมพิธีรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอดีตประธานาธิบดีคุณคิมอินซุงปู่ของเขาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งรัฐโสมแดงหรือเกาหลีเหนือ เหตุการณ์ส่อตึงเครียดนะครับปรากฏว่าเผยคลิปตำรวจชิคาโกยิงเด็ก 13 ขวบนะเสียชีวิตทั้งที่เหยื่อชูมือขึ้นเหนือหัวเป็นที่เรียบร้อย เจ้าที่นครเม็กซิโกของสหรัฐอเมริกานะครับเปิดเผยคลิปที่ถ่ายโดยกล้อง body cam ขณะที่ตำรวจนายหนึ่งชักปืนยิงเด็กวัย 13 ขวบเสียชีวิตทั้งที่ชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อราวประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนคลิปนี้มีความยาวประมาณ 9 นาทีเป็นกล้องติดตัวของฮิลิกนะครับตำรวจวัย 34 ปีเปิดเผยเหตุการณ์ขณะที่เขาลงจากรถและวิ่งไล่ตามเด็ก 13 ขวบนะครับประมาณ 2:30 น.ของวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับย่าน Little Village ทางตะวันตกของชิคาโกซึ่งเป็นชุมชนที่มีชาวเม็กซิกันอาศัยอยู่จำนวนมาก เกิดเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นอีกฮะคนร้ายกราดยิงใน คลังสินค้าของ FedEx นะครับมีคนเสียชีวิตถึง 8 ศพนะครับก่อนลั่นไกปลิดชีพตัวเองในสหรัฐอเมริกา นะครับเกิดเหตุกราดยิงในคลังสินค้าของ FedEx นะครับใน อินเดีย เดนาของสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงกลางดึกนะครับวันนี้แล้วก็สิ่งที่ตามมาทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 8 คนได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับก่อนที่ เหตุการณ์ในเชิงงานวิเคราะห์ในเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้ เหตุการณ์โดยส่วนใหญ่มุ่งไปในสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกราดยิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงเด็กการเหยียดสีผิว กำลังเกิดในหนักในสหรัฐอเมริกา การคว่ำบาตรนะครับรัสเซียของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ถึงขั้นมีการไล่ทูตออกจากพื้นที่นะครับประเทศของตัวเองนั้นคงจะทำให้สถานการณ์ทั้งสองประเทศเข้มงวดมากขึ้น นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้เรื่องของการกราดยิงยุติลงไปแล้วแต่ความเข้มงวด นะครับความเข้มข้นด้วยการไล่ทูตตัดความสัมพันธ์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามโจไบเดนก็พยายามแบะท่าว่ายังคงจะมีความสามารถที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับรัสเซียได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับวัคซีนโควิด -19 นะฮะของไฟเซอร์นะครับแล้วก็ของ BioNTech นั้นก็มีโอกาสไม่ใช่ฉีดแค่นี้แล้วจบนะตอนนี้เขาเริ่มยอมรับนะครับว่าจะต้องมีการฉีดทุกๆปี ปีละ 2 เข็ม นั่นหมายความว่าขายยากันยาวโลดไปเลยทีเดียว นะครับแต่จนถึงขณะนี้ฮะของ Johnson & Johnson ซึ่งตอนแรกก็มีรายงานว่ามีเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันแต่มีการพิสูจน์แล้วนะครับว่า ยังไม่ได้มีข้อเกี่ยวพันกับเรื่องของการลิ่มเลือดอุดตันแต่อย่างไรสำหรับ Johnson & Johnson แต่ก็ตามฮะสหรัฐอเมริกามีให้ทางการทหารศึกษาเรื่องวัคซีนตัวนี้ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งฮะอยู่ระหว่างการทดลองในมนุษย์เรื่องวัคซีนโควิด -19 บางประเทศ นะครับประกาศจะไม่ฉีดของไฟเซอร์อีกต่อไปขออภัยฮะ BioNTech กับไฟเซอร์จะไม่ฉีดแล้วนะครับจะไปเอายี่ห้ออื่น ปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกก็บอกถ้าคุณไม่ฉีดก็ขอให้ประเทศอื่นแล้วกันนะธนาคารโลกก็เช่นกันติดต่อมาแบบนั้นสุดท้ายก็ลังเลตกลงจะเอายังไงก็จะฉีดหรือไม่ฉีดหลังจากที่มีคน สูงอายุนั้นเสียชีวิตไปหลายราย นะครับเหตุการณ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา นะครับกับรัสเซีย มาเข้มข้นแล้วหนักขึ้นในช่วงระหว่างนี้ถึงขั้นมีการขับไล่ทูตออกไปแปลกไหมไม่แปลกใจช้าไปด้วยซ้ำไป นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ฮะตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาว่า ผู้แทรกแซงกิจการภายในนะครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมาและคนที่แทรกแซงกิจการภายในคือรัสเซียซึ่งก็มีการสอบสวนเรื่องนี้แต่ก็ไม่มีการเอาผิดแต่อย่างไร นะครับแต่คนบางส่วนอย่างคนใกล้ชิดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็โดนเอาผิด นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้มีการเลือกตั้งอีกรอบในปี 2021 นะฮะขออภัยปลายปี 2020 สิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็รัสเซียก็เข้าทำการแทรกแซงเหมือนเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่ต้องการที่จะให้ โจไบเดนเข้ามาดำรงตำแหน่งโจไบเดนก็ได้หลักฐานครบจาก FBI จาก CIA จึงตัดสินใจกดดันรัสเซียนะครับเพื่อเป็นมาตรการตอบโต้เพื่อที่จะไม่ให้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในแต่ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้เกิดอะไรขึ้นเพราะสหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของรัสเซียก่อนนะครับความขัดแย้งในรัสเซีย นะครับความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียสหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในก่อนรัสเซียจึงเอาคืน นะครับด้วยการแทรกแซงกิจการภายในโดยเฉพาะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแต่สหรัฐอเมริกานั้นมีการป้องกันไว้ได้การแทรกแซงจึงไม่เกิดขึ้นส่งผลทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงแพ้การเลือกตั้งอย่างไรก็ตามการประกาศอย่างเป็นทางการของรัสเซียที่จะเอาคืนในครั้งนี้ย่อมส่งผลกระทบนะครับในเรื่องของสถานการณ์ของโลกเพราะตอนนี้รัสเซียหรือกลุ่ม OPEC Plus ได้ร่วมกับซาอุดิอาระเบียขึ้นราคาน้ำมันในขณะที่สหรัฐอเมริกาสู้ไม่ไหวกำลังถอนทหาร ออกจากตะวันออกกลางนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดียอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน
วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป ต้องกล้าคิ
กล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน